ากให้กับนักเรียนคือ don't cross the bridge until you come to it นะมีคำแปลให้แล้วก็คือแปลว่าอย่าข้ามสะพานก่อนที่คุณจะไปถึง หรือตรงกับสำนวนภาษาไทยที่ว่าอย่าตีตนไปก่อนไข้นะครับนะจำสุภาษิตหรือว่าคำพังเพยเหล่านี้ไว้บ้างก็ดีนะลูกนะจะได้ใช้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ ก่อนจบนะครับพูดสโลแกนของครู วันนี้ก็ไปพูดสโลแกนให้นักเรียนฟังในห้องแล้วนะครับ นักเรียนอลองลองจำสโลแกนของคุณครูดูนะครับนะภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจ พูดเป็นอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ เลขที่คู่นะครับ ห้าห้อง โอเค see you, bye.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.